เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
13:06 น.ไตรสุรีเผยนายกรัฐมนตรีห่วงใยประชาชนสั่งจัดการเด็ดขาดแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงระบาดหนักย้ำบังคับใช้กฎหมายเคร่งครัดแนะเพิ่มช่องทางแจ้งเบาะแสเพื่อประโยชน์ในการปราบปราม 13:15 น.บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยภาคเช้าปิดทำการดัชนีปรับตัวลดลง 2.17 จุดแตะ 1,658.10 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 58,076.05 ล้านบาท 13:27 น.สุทินมองเรื่องปกติอุตตมะสนธิรัตน์ตั้งพรรคใหม่เร็วไปที่จะตอบอนาคตร่วมกันได้หรือไม่ชี้ต้องดูนโยบายและตัวหัวหน้าพรรค 13:38 น.กรุณพลหาเสียงซอยแจ้งวัฒนะ 14 ยืนยันพยายามพบเจอประชาชนให้ได้มากที่สุดเมินถูกมองไม่ใช่คู่แข่งทางการเมืองสนามเลือกตั้งซ่อมขณะรังสิมันต์ชี้ทุกคนมีสิทธิ์คิดย้ำมีคนจำนวนมากอยากเปลี่ยนแปลงล่าสุด 13:52 น.ศุลกากรยึดกระเทียมลักลอบนำเข้า 6,000 กิโลกรัมมูลค่ากว่า 700,000 บาท
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup